สำหรับช่วงนี้ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องราวของมาตรการใหม่ในการยกเว้นภาษีเงินเยียวยาซึ่งเขาก็จะทำให้มันครอบคลุมไปถึงเรื่องของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งต้องบอกว่าทางคณะรัฐมนตรีมีมติไปแล้วเรียบร้อยค่ะเห็นชอบยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารวมวงเงินกว่า165ล้านบาทเลยทีเดียว เรื่องราวนี้นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงว่ามาตรการครั้งนี้เนี่ยครอบคลุมพี่น้องประชาชนที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิตรวมไปถึงผู้ที่เป็นผู้ทุพพลภาพรวมทั้งสิ้น17รายค่ะรวมนะคะ136ล้านบาทแล้วก็รวมไปถึงผู้บาดเจ็บสาหัส37รายรวม29ล้าน6แสนบาทค่ะโดยได้มีการมอบหมายให้กระทรวงการคลังเข้าไปดูแลเพื่อจะให้สิทธิประโยชน์นี้ถึงมือแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างครบถ้วนแล้วก็ทันการด้วยที่ต้องบอกเรื่องของจำนวนกันก็เป็นเหมือนการชี้แจงค่ะให้ได้รับรู้รับทราบกันโดยทั่วกันนะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผู้ฟังตั้งแต่วันที่24กรกฎาคมมาจนถึงวันที่2กันยายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนแล้วกว่า45ครั้งมีผู้เสียชีวิต22รายบาดเจ็บ40รายรวมทั้งสิ้น62รายค่ะส่วนบ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยจากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยก็คร่าวๆนะคุณผู้ฟังเกือบจะ900หลังคาเรือนซ่อมแซมไปแล้วเนี่ยกว่า77%นะคะขณะที่พื้นที่การเกษตรก็เสียหายกว่า500ไร่มีปศุสัตว์ที่สูญหายไปเกือบ800ตัวรวมถึงโรงเรียนแล้วก็สถานที่สำคัญหลายแห่งเนี่ยได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามเหมือนที่เราได้เห็นข่าวซึ่งถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังก็มีภาพที่ชาวกัมพูชานะ หอบลูกเล็กเด็กแดงมายืนกันอยู่ตรงบริเวณริมเขาเรียกว่าอะไรอะเขตแดนนะคะคุณผู้ฟังมายืนถ่ายรูปแล้วก็ประจันหน้ากับทหารไทยด้วยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรนะคุณผู้ฟังแต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ <laughs> ถือเป็นการยั่วยุได้หรือเปล่านะคุณผู้ฟังเพราะว่าเขาก็มาอยู่ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนิดนึงอะนะในความรู้สึกอะนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทางรัฐบาลเองเขายืนยันนะว่าทุกมาตรการเยียวยาที่เขาได้มีการอนุมัติออกมาจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงโดยเป้าหมายสูงสุดก็คือเรื่องของการปกป้องอธิปไตยแล้วก็คุ้มครองชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยย้ำนะคะว่าประชาชนคนไทยพร้อมย้ำว่าไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ฟัง